สวัสดีค่ะ <clears throat> อ่าเย็นจังเลย สวัสดีแม่ๆทุกท่านทุกคนนะคะ พอดีเราไปถามควานป่องแล้วนะคะ ควานป่องก็ดีขึ้นแล้ว อาการดีขึ้นเป็นปกติแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทาง on tour นะคะ พาพี่แสนไป on tour เดี๋ยวน่าจะสายๆหน่อย เดี๋ยวให้ควานป่อง เดี๋ยวธุระออกมาก่อนนะคะ ก็มาแจ้งแม่ๆไว้ก่อนเลยนะคะ พี่แสนจะได้ไปทานข้าวเหนียวแล้วนะคะ ก็จะอยู่กันที่บ้านสามเชือกมี Khunngein บุญชูแล้วก็พายน้อยนะคะ อู้เย็นค่ะแม่ๆสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ที่แวะผ่านไปผ่านมานะคะแม่ๆมาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ อากาศเย็นค่ะ เช้านี้ก็ยังยังเย็นยังหนาวเหมือนเดิม หลังจากเก็บหลักทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้พ่อควานมาเก็บหลักทำความสะอาดแล้ว หนุ่มๆอาบแดดกันไปก่อน โอ้เปิดเอง เย็นๆค่ะแม่แม่โอ้ต้องหาของอุ่นๆมากิน วันนี้เช้าวันจันทร์เนาะหลายท่านก็กำลังเตรียมตัวไปทำงานนะคะ แป๊บเดียวจะแปดโมงแล้ว บางท่านก็ ไปส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน เช้านี้ก็เก็บหลักทำความสะอาดกันอยู่สองคนนะคะ ก็จะมี ควานแกนกับควานรักนะคะ ส่วนน้องๆ ก็ไปโรงเรียน น้องกัสน้องนุ๊กเขาก็ไปโรงเรียนกัน ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีคนอยู่เยอะหน่อย ต้นสับปะรดใครนี่เอามาให้ น้องเกณฑ์ แกชื่ออะไร พี่จวบ เผือก ว่าจิ ถ่ายสับปะรดขอบคุณแก จะไปตายาทางไหนทีนี้ พี่เผือกกว่าตี ขอบคุณ แกไปแกอยู่บ้านไหนแกก็ได้ขนต้นสับปะรดมาให้ ฮะ ไม่ใช่ยาก เออต้องขอบคุณเลย รักพี่รักก็ต้องเรียกพี่ใช่ไหมแกแกรุ่นพี่รุ่นพี่พวกพี่รักใช่ไหม อืม ขอบพระคุณ ขนต้นสับปะรดมาฝากหนุ่มๆ
เบียนไปเบียนไป
ถ้าเห็นของกินอย่างเงี้ย
เบียน
โอ้ไอ้ของกินตัวหนานี่เจ๊
เห็นของกินนี่ตามเลย
เบียนไป
พายน้อยเขาจะเป็นแบบนี้
เบียนไป
ถ้าเขาเห็นของกินเดินผ่านหน้าเขาจะมองแบบเขาเขาจะหิวตลอดเลยค่ะ ต้นต้นต้นสับปะรดก็โยนให้ก่อนเขานะแต่ว่าจะตามแบบนี้ เห็นของกินไม่ได้เลย มากินมากินต้นสับปะรดทางนี้ไอ้ทางนู้นโยนให้แล้วไม่กินนะคะมาตามมาทางนี้ แกเป็นเพื่อนกับพี่ธงเหรอ
วิ่งงานด้วยกัน
อืม
เก็บเป็นผู้ขับรถ
อืม
เรารถเราไปวิ่ง
กลับมากินของตัวเองต่อค่ะพายน้อย เขาเป็นช้างที่แบบกินแบบหิวหิวมีแต่หิว เห็นของกินไม่ได้นะคะ ถ้าแห่การแห่งานนี่ของกิน ของกินนี่ไม่ขาดนะจนแม่แม่บอกโอ้พายน้อยนี่กินตลอดเวลาเลย
หายาวจาก
<laughs> เมื่อคืนนอนไหม บนภูทางนี้หืม นอนทุกวัน โทรศัพท์ตายไม่เป็นไรหรอกอยู่ดีมันก็ชอบขึ้นว่าไม่มีซิมไหม ฮะ บอกแล้วพี่รักติดต่อพี่จวบไม่ได้เลยโทรไปหาแกดูโทรไปคุยกับพี่อุ้มพี่อุ้มบอกว่าพี่จวบคือบอกวันที่ยี่สิบสองเขาว่ายี่สิบสองยังไงก็ หลังแกนั่นก็วันที่สิบสิบสองนั่นเนาะแกฟังกันผิดแล้ววะ พี่จวบก็เลือกตั้งแล้ววันที่สิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ แม่ แกนะไปบอกพี่อุ้มบอกเขาจะพาไปวันที่ยี่สิบสอง หืม พี่อุ้มแกจะรออยู่บ้าน ใช่ป่ะ
เขาไปนั่งไห้แหม
แล้วโทรบอกแกกัน
ตามโทรบ่ติดไปตามให้แน่ว่าซั่น
อืม
ว่าเขาอยู่ใกล้ๆกันหรอก
พี่พี่อุ้มติดต่อพี่จวบไม่ได้ไหมพี่อุ้มไปตามดูแกบ้าง เข้าไปแกจะไม่รับไหม อืม แต่นี้แต่ว่าโทรไปแกไม่รับแกไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์นะต้องขอไปตามแกแม่บางทีแกไปไม่อื่นนี่นะ แกไม่ถือโทรศัพท์นะ
ไปตามมึงไปตามมึง
ฮัลโหล จ้างั้นงั้นบอกไปคุยกับพี่จวบเลย พี่จวบว่าจะออกวันนี้หรือเปล่า ตอนตอนพี่จ จะขอมา จะไปรอรับทางเขา อ๋อ จ้าจ้า เดี๋ยวไม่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 ต้องบอกใครจะบอกพี่อุ้มเหรอจ๊ะ มีแค่พี่อุ้มคนเดียวแค่นั้นแหละก็พี่จวบแค่นั้น เดี๋ยวจะได้โทรนั่นงั้นเดี๋ยวแต่โทรบอกพี่อุ้ม อ๋อ โอ้ยดีแหละ จ้าเดี๋ยวแต่โทรไปบอกพี่อุ้มก่อนพอดีแกจะกำลังจะออกมาหาพี่จวบนี่แต่ติดต่อพี่จวบไม่ได้เดี๋ยวพี่โทรบอกแกว่าไม่ต้องออกมา เดี๋ยวสักพักไก่จะโทรไปไปบอกอีกทีถึงจะรอผมมันออกมาก่อนน่าจะกินข้าวเช้ากินอะไรแล้วนั่นแหละ จ้าจ้า อ๋ออะไรนะจ้าจ้าจ้า พอดีเลย
อืม
พี่จวบมาถึงแล้วเนาะเดี๋ยวโทรบอกพี่อุ้มก่อนแกก็จะได้เตรียมเตรียมของเตรียมอะไร
มาถึงแล้วจะว่าอีหยังคือดีแท้
ฮัลโหล ได้ไปคุยกับพี่จวบแล้วแกโทรกลับมาแล้วจ้าบอกแกแล้ว แต่แต่พี่อุ้มมากินข้าวกินอะไรรอเลยเดี๋ยวรอวันป่องออกมาก่อนว่าจะออกมาตอนไหนอะ
เข้าใจ
แล้วแต่พี่อุ้มพี่อุ้มจะมาบ้านตายเลยก็ได้หรือว่าหรือว่าพี่อุ้มจะจะรออยู่นั่นพี่จะออกมานี่มาดูของดูอะไรนะแล้วแต่เลยจ้ะ แต่ก็แล้วแล้วแต่พี่อุ้มจะออกมานี่เลยไหมที่ยังไง เออ เออแล้วก็รอก็รออยู่นั่นก็ได้ เดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวเอารถเอารถใหญ่ไปทีเดียวเลยค่ะ ได้จ้ะเดี๋ยวเวลาตายออกจากบ้านไหนโทรบอกที่หนึ่ง อยู่ก็โทรศัพท์เด้องั้น
ว่าอีหยังคือดีแท้
เอาเงินไปคืนเขาเขาไม่ได้เอาต่อ
ฮะ
เอาเงินไปคืนเขาเขาไม่ได้เอาต่อเลยว่าพี่เราต้องถามไปดูว่าใครได้เอาต่อ
เอา
คนที่ไหนว่าคนที่แกเลือกอะไม่ได้ละมั้ง บอกแกว่าก่อนก่อนที่ออกไปน่ะแกโทรเบอร์พี่จวบไป บอกว่าแกอยู่ก็โทรศัพท์ก่อนเด้ออาจจะสายๆสักนิด
เอาเจ้าก็ว่าว่าจะเสียไม่ค่อยว่าอีหยังดอก
อ๋อพี่รักก็อยู่ไหนคุยกับพี่จวบไม่รู้เยอะ
บ่คุยดอกเจ้าโลดเจ้าจัดการเอาเองเด้
ไม่ใช่เขานึกว่าพ่อจะถามเรื่องเรื่องอบตพี่น้องพี่รักลง
ใครลงติดลงเนี่ย
ถามเบิ่งผู้ใดได้พิชิตได้บ่
ฮัลโหล พี่จวบเดี๋ยวพี่จวบถือโทรศัพท์ติดตัวไว้เด้อเผื่อตายอาจจะอาจจะใช้สายสักนิดน่ะ
ถามเบิ่งพิชิตได้บ่
ก่อนตายจะออกไปเด้อเดี๋ยวตายจะโทรบอก จ้ะเดี๋ยวก่อนตายจะออกจากบ้านจากบ้านพี่ตุลแล้วตายจะโทรบอกอีกที่หนึ่งจ้ะ
พิชิตได้บ่พิชิตได้บ่ ใครไม่ได้
สวัสดีค่ะ
ใครไม่ได้อบตใครได้เบิ่ง
ต้องติดต่อกันก่อนนะแม่ เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์เนาะเวลาอยู่บ้านนะคะ
ใครใครใครเบอร์หนึ่งใครเบอร์สองใคร ไม่เข้าใจอยู่บ้านเบียงนะใครได้อบต พิชิตสิทธิ์ เขาเอาจะพ้นอบตดิ สองคนแล้วใครอีก โอ้พิชิตสิทธิ์กับไอ้ทหาร ได้แล้วใครร่วมด้วยแกว่าไม่ได้แกก็ไปส่งเรา ใครใคร
หนุ่มหล่อ
โอ้ยทหารทหารก็ได้ได้ได้พิชิต
อืม นั่น <laughs> มันนั่งไม่ได้เลยคุณแปม อืมค่ะ เราอยู่ข้างนอกกันไปก่อนนะคะ
เออจะน้อยบุญลาเจียเขาโทรไปข่อยไม่ได้ไปทำจะไหนข่อยไม่ได้ไปรับเสียข่อยไปทำจะไหนเนาะ
ข้างในก็ ข้างในก็ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนะคะ
เออ เออเดี๋ยวเขาออกไป เดี๋ยวเขาออกไปทำทีเดียวเลย นั่นละ
นี่ค่ะ ที่ว่าเราเอาดินมาถมเมื่อวานนะคะแม่แม่ ปรับไว้ให้เพราะว่ามันเป็นหลุม ใส่ทุกวันนะคะ ไม่ใช่ใส่ทุกวันใส่ทุกรอบ แต่ว่าดินมันหายไปไหนไม่รู้ นี่ค่ะ นี่เมื่อคืนความรักแกปรับเอง เอาเอาดินมาใส่นะคะ ที่ว่าแต่ว่าเอาดินมาใส่ ไม่ให้มันเป็นหลุม ก็ก็มีมีแปลงหญ้าแปลงหญ้าเป็นแถวอยู่นะคะ ฝากแม่แม่ท่านไหนที่อยากร่วมสมทบนะคะ แถวละสามร้อยคะแนนนะคะ ให้กับหนุ่มๆมียี่สิบห้าแถว แม่เจนสมทบมาแล้วสองแถวก็เหลืออีกยี่สิบสามแถวนะคะ ท่านไหนอยากร่วมสมทบเป็นอาหารให้กับ หนุ่มๆบ้านช้างตระกูลขุนนะคะ แม่แม่ เติมเติมกันเข้ามาได้นะคะ ก็เดี๋ยวต่ายก็จะได้ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะแม่แม่ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์นานเนาะเดี๋ยวจะไปเตรียมของ ที่เราจะไปเที่ยวไป on tour กันนะคะ ขุดหลุม แม่ศิริรัตน์บอกขุดหลุมหลบภัยกันหรือเปล่าเด็กๆ ไม่ได้ตามข่าวเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ เงียบเงียบเงียบเขาไม่ไม่ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วใช่ไหมคะ หรือว่ายังมีอยู่ โอ้ยเย็นมาก ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปถึงที่ on tour ต่ายก็จะ จะอัปเดตให้แม่ๆได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ พี่แสนไปเชือกเดียว ยังยังไม่มีประกาศใช่ไหมคะ อืม ก็ถ้ามีข่าวสารอะไรแม่ๆฝากแจ้งเข้ามาได้นะคะ บางทีต่ายก็ไม่ได้ติดติดตามข่าวสารเนาะ ก็จะอยู่บ้านสามเชือกนะคะ เดี๋ยวออกไป on tour หนึ่งหนึ่งเชือกนะคะ ถึงแปดล้าน วันนี้วันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไลฟ์นานนะแม่แม่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไป เก็บของเตรียมตัวก่อนเนาะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ